สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันเช่นเคยและกิจกรรมด้วยนะฮะ เราไปดูสภาพอากาศของวันที่ แปด เดือน ห้า ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอากาศอะไรบ้างนะครับ โอเค เข้าเขตระดับ อ่า ในเขตระดับสูงและระดับต่ำเนาะ ตามนั้น อากาศของวันที่ แปด นะครับ ก็คือฝนตกธรรมดาช่วง แปดโมงถึง เก้าโมงเช้า อย่าลืมไปจับกันด้วยนะครับ แล้วก็หมอกทึบในช่วง สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ เป็นเวลาด้วยกันอยู่ หนึ่ง ชั่วโมง ทั้งสองสภาพอากาศนะครับ ไปดูดีกว่าว่าโปเกมอนอะไรออกมานะฮะ ฝนตกธรรมดาก็ตามนี้นะครับ คือบางคนว่าบั๊กยังไม่ออกนะฮะ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบั๊กไม่วักบั๊ก แล้วก็วัน วันที่เจ็ดผมลองไปจับนกผีนะครับ ไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ตามนั้นนะครับ ส่วนหมอกทึบนะครับ ก็จะเป็นพวกสนอแลกหรือทีเล็กนะครับ ก็แล้วก็นี่ด้วยนะฮะ คิบาโกะนะครับ อืม ไปหาจับกันได้นะ เข้าคอลเลกชัน ถ้าใครยังไม่มีตัวนี้นะ ลูไนท์เซอร์ไนท์ตามนั้นนะครับ ก็กลายร่างมาแล้วเป็นแบบเนี้ย เท่ดีนะฮะ skill เท่ เดี๋ยวกำลังปั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆแน่นอน โอเค เราก็ไปต่อกันที่กิจกรรมประจำวันดีกว่านะครับ กิจกรรมสำหรับวันที่ แปด เซิร์ฟเวอร์ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จะมีพิกก็ของวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ นะครับ แล้วก็สะสมเติมเงินวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า นะครับ วันที่ เก้า นี่ตอนตีสี่นะ วันที่ สิบ นี่ตอนตีสี่เหมือนกันนะครับ อย่าหลงวันนะฮะ <laughs> โอเค สะสมเติมเงิน สองก็คือวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ หนึ่งวันนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยวันที่ เก้า ตอน หกโมงนะครับ เอ้ย ตัวนี้อะไรอะ นกไฟนะครับ ไฟเยอร์ ใช่ไหม หาจับได้อยู่แล้วนะครับ แม่มาซะแพงเลย ผมว่าอีกหน่อยต้องมีบังกีฬาสมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ drop item คูณสองนะครับ จะเริ่มในวันที่ เก้า วันที่ แปด ไม่ใช่นะ อย่าหลงวันกันนะครับ ถุงของขวัญราคาพิเศษ จะเริ่มวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ตอนตีสี่นะครับ ก็วันที่ เก้า แหละ มีเวลา สอง วันนะครับ refresh นิสัยวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ตอนตีสี่เหมือนกันนะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมสามารถ refresh นิสัยของโปเกมอน โฮโอ นกวายนะครับ กอร์ดอน อ่า ประมาณนั้นนะครับ น่าจะต้องเสีย สองร้อย เพชร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับกิจกรรมประจำวัน และก็สภาพอากาศประจำวันนะครับ ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้ว subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ